สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ครูก็จะมาสอนโจทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเหมือนเดิมนะครับซึ่งมันมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีการ พลิกแพลงเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับ ถ้า ที หนึ่งคือสี่นิวตันนะครับก็คือมันจะมีแรงตรงนี้เท่ากับสี่ ที สองก็จะมีแรงพุ่งออกจากวัตถุแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการให้วัตถุทั้งสามเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A นะครับ แรง P นะครับต้องมีขนาดกี่นิวตันนะครับ ซึ่ง ในพื้นไม่มีแรงเสียดทานนะครับดังนั้น เราอันดับแรกเราต้องทำการแตกแรงนะครับ เป็น P cos สามสิบเจ็ด กับ P sin สามสิบเจ็ด ซึ่ง P sin สามสิบเจ็ดเนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับ ส่วน P เฉยๆเราก็ตัดไปแล้วนะครับ ดังนั้น อันดับแรกนะครับเรามาพิจารณาที่มวลห้าดีกว่านะครับ พิจารณาที่ภาพรวมเหมือนก็ได้นะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับก็คือภาพรวมคือตอนนี้ P cos สามสิบเจ็ด นะครับต้องเอาแนวในต้องเอาแรงในแนวระดับออกมาใช้นะครับ ดึงทั้งหมดคือ ห้าบวกสี่บวกแปดใช่ไหมครับแล้วก็ A นะครับ อ่า ห้าบวก สี่ได้สิบสองก็เป็น สิบเจ็ด เอ นะครับ P cos สามสิบเจ็ดนะครับ นักเรียนจะต้อง จำได้ว่า cos สามสิบเจ็ดก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือสี่ส่วนห้านะครับ ดังนั้น P ก็คือ ย้ายข้างไปนะครับคูณ คูณห้าส่วนสี่นะครับ อ่าเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราติด A อยู่นะครับ เราก็ต้องไปหา A มาใน ด้วยวิธีอื่นนะครับ อย่างเช่น อ่าตอนนี้ T ที หนึ่งดึง พี่นายที่มวลห้ากิโลกรัมนะครับ ดึง ที หนึ่งเท่ากับสี่นิวตันนะครับ แล้วความเร่ง A ไปทางขวานะครับความเร่ง A มันก็จะเท่ากันทุกทุกมวลเลยนะเพราะว่าดึงไปพร้อมกันนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถหา ที หนึ่งเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ สี่เท่ากับ ห้า เอ นะครับ A ก็ได้สี่ส่วนห้าเลยนะครับ ทีนี้ เราก็เอาไปแทนเลยนะครับ สิบเจ็ดคูณ สี่ส่วนห้า คูณห้าส่วนสี่นะครับมันก็จะตัดไปใช่ไหมครับ ก็ได้สิบเจ็ดนิวตันนะครับ อ่า โอเคนะครับ เออเรามาดูข้อต่อไปนะครับข้อสามสิบเจ็ดนะครับ การเคลื่อนที่ข้อต่อไปนี้มันจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งแล้วนะครับก็จะใช้กฎของนิวตันได้อยู่นะครับ นักเรียนคนหนึ่งนะครับ ถือเชือกมวลน้อยมากนะครับซึ่ง ปลายผูกติดกับ แท่งเหล็กนะครับมวลหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ให้หาแรงตึงเชือกคือตัว T นะครับเมื่อดึงขึ้นด้วยความเร่ง A นะครับ A เท่ากับห้านะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเขียน เอ็ม จี ลงแนวดิ่งเสมอนะครับ ดังนั้นลูกเหล็กนี้ก็จะมีแรงที่ถูกกระทำอยู่สองแรงนะครับคือแรงดึงตึง แรงดึงเชือกขึ้นไปนะครับแล้วก็น้ำหนักของมันนะครับ ดังนั้นกฎของนิวตันก็ยังจะใช้เหมือนเดิมนะครับซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ว่าเราใช้ในแนวดิ่งนะครับ ให้เอาแรงในทิศ A ตั้งนะครับแรงที่อยู่ในทิศของ A คือตัว T นะครับ ลบแรงที่อยู่ตรงกันข้ามใช่ไหมครับเราหาแรงลัพธ์ อ่า ถ้าจะหา T ก็เราก็ย้าย เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี อ่าแล้วก็ M วงเล็บ เอาดึง M ออกมานะครับ A บวก G อ่า M คือหนึ่ง A คือ คือห้า G คือสิบนะครับ อ่าก็ได้สิบห้านิวตันเลย ก็จะตอบข้อสองเลยนะครับ อ่านะครับมาดูนักเรียนมาดูข้อที่สามสิบแปดนะครับเดี๋ยวข้อนี้ครูจะให้นักเรียนลองทำนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวครูจะไกด์ให้นะครับ นักเรียนคนหนึ่งถือเชือกมวลน้อยมากนะครับ ซึ่งปลายเชือกนะครับผูกติดกับเหล็กมวลหนึ่งกิโลกรัมอ่าแต่หย่อนเชือกลงด้วยความเร่งนะครับ อ่าคือ A เท่ากับห้านะครับ ก็ เราต้องเขียน เอ็ม จี ด้วยนะครับแล้วก็มีแรง T ด้วยนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอาแรงในทิศ A ตั้งนะครับคือ เอ็ม จี ลบ T นะครับ อ่า แล้วให้หา T ออกมานะครับ โอเคนะครับข้อนี้ครูจะให้นักเรียนทำเองนะครับ อ่าต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะครับก็คือข้อสี่สิบสี่นะครับ อ่าวัตถุมวลสามกิโลกรัมและสองกิโลกรัมนะครับผูกติดเชือก ผูกติดกันด้วยเชือกดังรูปนะครับวัตถุทั้งสองถูกดึงขึ้นด้วยเชือกอีกเส้นด้วยความเร่งเท่ากับสอง นะครับความเร่งคือ A เท่ากับสอง ในแนวดิ่งแรงดึงเชือกทั้งสองจะมีค่าเท่าไหร่นะครับอ่านี่ก็จะมีแรงดึงเชือก ออกจากวัตถุเสมอนะครับแล้วก็ แต่ละตัวก็จะมี เอ็ม จี ของแต่ละตัวอยู่นะครับ เอ็ม จี ดึงลงนะครับดังนั้นถ้าเราพิจารณาภาพรวมนะครับภาพรวม ก็เหมือนว่า เราดึง ห้ากิโลกรัมใช่ไหมครับ ข้างล่างก็คือ เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี ก็คือ ห้าคูณสิบนะครับก็ได้ห้าสิบ ส่วนข้างบนก็เป็น ที หนึ่ง นะครับ ดังนั้นถ้าภาพรวมนี่เราจะดู ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ก็เป็น ที หนึ่ง ลบนะครับ ลบ เอ็ม จี ด้วยนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ ที หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี นะครับ อ่า เอ็ม เอ บวก G นะครับ M ในที่นี้เราเราพูดถึงภาพรวมก็คือใช้ห้ากิโลกรัมนะครับ A คือสองบวกสิบนะครับ ห้าคูณสิบสองนะครับ ก็ได้หกสิบนิวตันนะครับ อันนี้คือแรง ที หนึ่ง เราได้ละ นะครับ ทีนี้เราก็มาดู พิจารณาที่ เฉพาะจุดใช่ไหมครับ เฉพาะ ที สอง แล้วกันเฉพาะสองกิโลกรัมแล้วกัน ก็คือจะเป็น ที สอง กับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี คือ ยี่สิบ นะครับสองคูณสิบ นั่นเอง ดังนั้นก็ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แบบนี้ ที สอง ลบ ยี่สิบ นะครับครูใส่เป็น ยี่สิบ นะ เท่ากับ สอง เอ นะครับ A คือสองนะครับ สี่บวกยี่สิบ นะครับครูย้ายไปเลยนะครับ ยี่สิบสี่ นิวตันนะครับ ก็ต้องตอบ หกสิบ กับ ยี่สิบสี่ นิวตันนะครับ ตอบข้อสองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ